สบายขับขี่กับอีซูซุสวัสดีครับ ในตอนก่อนๆเราได้คุยกันถึงการเปลี่ยนสีรถยนต์ด้วยการแรปฟิล์มสติกเกอร์ และเมื่อเปลี่ยนสีแล้วจะต้องไปแจ้งกรมการขนส่งทางบก ซึ่งขั้นตอนก็ไม่มีอะไรซับซ้อน คือต้องนำรถไปพร้อมเอกสาร คือคู่มือจดทะเบียนรถ สำเนาบัตรประชาชน ใบเสร็จรับเงินค่าแรปสติกเกอร์หรือค่าทำสี แล้วก็ไปกรอกคำร้อง แก้ไขเพิ่มเติมรายการในการจดทะเบียนที่สำนักงานขนส่ง มีค่าธรรมเนียมการแก้ไขและค่าธรรมเนียมการตรวจสภาพอย่างละ ห้าสิบ บาทเท่านั้นครับ เนื่องจากนวัตกรรมในเรื่องสีของรถยนต์ทุกวันนี้ไปไกล มีความหลากหลายอย่างยิ่ง ทางกรมการขนส่งทางบกจึงต้องมีระเบียบเป็นชาร์ตสีกำหนดชื่อสีไว้เลยครับ ไม่ว่าผู้ผลิตรถยนต์จะตั้งชื่อสีไว้หรูหราเช่นใดก็ตาม ก็จะจัดเข้าหมวดหมู่ตามระเบียบ เช่นสีน้ำเงินเข้ม สีคราม สีกรมท่า อย่างสีบรอนซ์เงินก็จะอยู่ในหมวดสีเทา และสีทองก็อยู่ในหมวดสีเหลือง สวัสดีครับ